สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศ สดๆครับ หลังเวทีบ้านหนองอุ่มครับพี่น้อง ตำบลศรีนานวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เออ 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 เฮ้ย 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 <laughs> ไม่ใช่จืด อากาศเย็นสบายครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ เพิ่งมาฮอดครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL นะครับผม มื้อแลงมาม่วนนำกันครับ สอดแจ้งสอดฮุ่งนะครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่อุบลครับพี่น้อง อำเภอตาลสุม บ้านหนองเป็ดนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นำความม่วนความซื่นฝากพี่ตอนน้อง ป๊าด ยายดูกหาแนวกินแล้ว ยายดูกได้หยังกินอ่ะ สวัสดีจ้า
แม่พ่อเราซื้อตำบักหุ่ง
พ่อหวังเราอยู่ไส
คุณนอนอยู่ศาลา
อุ้ย แม่หนุ่ยสวยหลายเนาะ
เขาแต่ว่าฮอด
เพิ่งมาฮอด อันลงทางลัดทงมา <laughs> โอ้ มาตามอีนี่ไหม แต่ว่าก็บ่ไกลปานใด
บ่ไกลดอก เดียว
เออ กลับไปนอนบ้าน โอ้ย นอนแสบหลาย
ไปขอปลามีบุญจักสองสามตัวกินกับตำบักหุ่ง
ห้อย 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 ห้อย
ไปกินนำบ่นี่
บ่ บ่ ข้อยกินก๋วยเตี๋ยวลงนึง ใจเย็นๆ
มากับมาโลดเนาะ
โอ้ย แน่นอนแหล้วเนาะ คนบ่มีเวียก ปวดฟ้า ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ กลางเว็น เขาจ้างข้อยมาลำเนาะ
มันนอน
ปลา ปลาดุกพี่น้อง
แม่น เดี๋ยวกิน
วันนี้ทอดปลาดุก โอ้ ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บเนาะ
ไปกินนำบ่
เออ เดี๋ยวสิย่างไปจักหน่อย
ผู้แม่เข้าไปอยู่
หาหม่องจอดรถ รถจอดทางไหน ไปที่ออกทางไหนบุ
เอาพวกไปจอดนั่นน่ะ รถบัสนั่น
ขนาดลาสิไปมันออกทางไหนได้ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง โอ้ อากาศฝนครึมๆ ไหมพี่น้องครับ ครึ้มฝน ครึ้มฝน เอาพ่อใหญ่ไปไส
ใหญ่ไปบ้าน
ฮะ
พ่อใหญ่ไปบ้าน
บ้านไหน
บ้านบึงสวรรค์เมืองเลยที่แหละ
เอาแล้วไปหยัง
ไปเซ็นยินยอมเป็นหนี้
โอ้ แล้วมาบ่ละมื้อนี้ บ้านเมืองเลยกับนี่บ่ไกลกันบ่ พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง เมื่อกี้ข่อยปวดท้ายข่อยแล่นข่อยก็เลย มื้อเช้าก็สินอนนี่แหละจั่งสิเมืออุบล
ซ้ำมันมีหม่องจอด
เออ มันออกมาทางนี้ได้บ่วะ มันออกทางไหน
ลมเจ้าอยู่ลมรถเจ้าอยู่ดอกนี่
ไป
ทางประตู
เออ
หน้ารถบ้าน
ว่ามื้ออื่นสินอนนี่แหละ
บ้านออกจอดหน้ารถ
แจ๋ว
ออกมานี่แล้วซ้ำพระเจ้าว่ายับรถ
โอเค โอเค
ยับรถเข้ามาอีก
ครับพี่น้อง โอเค โอเคเลย เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อนแป๊บนึง โอ้ย
เขาทำ เขาทำ
ไปไสมา
ไปบ้านน้อยๆ เนี่ย
มาใส่ห้างเหรอ
มาใส่ห้าง
เอาแล้วบ้านเราอยู่นี่บ่
บ้านนี้บ้านเราล่ะ
โอ้
มื้อแลงเราไปแล้ว เราไปลำมันกูบ่ว่า
อ๋อ เราไปกับ
เหลือแต่อัน
จัน
ไอ้บุญ
เอ้ย โอ้ บุญยังอยู่บ่
บุญนี่
อ๋อ
เป็นน้องชายเห็นไหม
เออ เออ เออ
นี่ ไปกิน นอนอยู่หั่นแล้วกิน
บ้านไอ้จัน บ้านไอ้จันอยู่ไสสัน
พูน หนองวัวซอพูน
โอ้ โอ้ ข้อยเคยไปหนองวัวซอ แต่ว่าอันนี้ข้อยบ่เคยมา เออ เออ เอา เอา
เขาทำก่อน
เออ เอา
ได้งีบหนึ่ง เขาเจ้าเอิ้นลุกไปถ่ายรูปกินเขาก็บ่แซ่บ
เอาไป เอา เอา
ธรรมดา
ตามไป ธรรมดาแหละ คนอาจก่อไฟนั่นนี่ล่ะ
โอ้ย ก็ดัง
เออ <laughs> เลิกโพดเนาะ เลิกขาย เลิกขาดท่าแดกดากมานี่ อ่ะ พี่น้อง บรรยากาศนะครับ บรรยากาศวันสบายๆ นะครับ อากาศดีนะครับ มื้อนี้บุญผะเหวดนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อแลงสอดแจ้งสอดฮุ่งนำกันเด้อพี่น้องนะครับผม มาม่วนนำกันครับ บุญผะเหวดเทศน์มหาชาติ วันนี้เราก็สั้นเล่นสอดแจ้งครับ เวทีใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สิเข้าไปปะ เออ ใครรู้ร่มเย็นมื้อนี่ เป็นพี่น้องครับเพิ่งมาฮอดนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเดินวัดครับมื้อแลง รับรองว่าคนเต็มครับ สวัสดีครับลุงตู่ เพิ่งมาถึงครับ
ครับผมฮะ
เพิ่งมาถึงนี่
ไม่ได้มารถบัสเหรอ
พอคันเล็กมา ครับบรรยากาศ เดินวัดนะครับ อย่าลืมมาม่วนนำกันครับมื้อแลงครับ ซ้ายเหยียบได้บ่นี่ อ๋อ ครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องอย่าลืมมาม่วนนำกันนะครับมื้อแลงครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บ้านหนองอุ่มครับ ตำบลนาสีนวลนะครับ อำเภอ กันทรวิชัย เย็นสบายเย็นสบายสาวนา เย็นสบายไหม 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 บรรยากาศหลังเวทีนะครับ สอดแจ้งสอดหุ่งกันครับพี่น้อง มื้ออื่นอุบล อุบลไกลบ่มื้ออื่น 100กว่า เกือบ200 200บ่ไปเส้นใดไกล นี่แหละเนาะอำนาจเอ้ยนี่ไหม ฮะ ไปอำนาจบ่ เฮาบ่ไปอั่นร้อยเอ็ดยโสติ ร้อยเอ็ดยโสแล้วไกล เมื่อคืนนี่ฝนตกได้นี่เนาะเนาะป๋าเนาะ
ฝนตกครับ
เออ มื้อนี้เอ้า
บอยนี่บ่ได้หรอกขึ้น
ฮะ
บอยสิริชัย
เขาเล่นอยู่นี่บ่
ไปเล่น
อ๋อ
บ่ได้ ยายจันโบกมือบายบายวะเนาะ
เออ
เขารู้ว่าที่นี่เข้า
อ๋อเขาเลื่อนเนาะเขาเลื่อน
เขาเลื่อนอย่างนี้อยู่ใกล้ครับ
อืม
พอดีเดือนเพชรเบาหวานขึ้นพอดี
อ๋อ เดือนเพ็ญเข้าโรงพยาบาลคือว่า
โอ้ยโรคไตก็ตำหุ่งหลายๆแล้วเลยเบาหวาน
อืม อย่าลืมมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องครับมื้อแลงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
พี่ผมมา
ฮะ
อยากตะเล็ดเลย
มื้อแลงนี่บ่
พี่ครับ
มันแคบพร้อมเนาะ
ยังกระซังครับว่าของพี่
แม่นเห็นบ่บ้านเหลื่อมเนาะ
มหาลัยเขาไหม
อุดรน่ะป๊าด
นี่มหาลัยใกล้ๆนี่แหละโอ้
แม่น
อยู่ แล้วเขาเรียนวันขามเรียนกันจน
เนาะ
เพิ่นว่าเลิกตีสอง
เออ
ผมมันตีสอง
มื้อแลง จวดจ้าดฟาดบึ้มครับมื้อแลง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้มา บ่ายๆนะบ่ายก็ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อากาศดีนะครับอากาศดีนะครับ โอ้ยอันได้ สร้างราย มันได้แล้วมันบ่ต้องฝากแล้ว มันได้แล้วมันบ่ต้องฝากแล้ว ไลฟ์สดได้แล้ว เอาครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม พ้อกัน คลิปหน้านะครับผมอยู่ดีมีแฮง สุขุสุขคนนะครับผมพ้อกันตอนเย็นนะครับวันนี้ขออนุญาตไป กินข้าวพักผ่อนก่อนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ